สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FUN GAME นะครับช่อง FUN GAME ของเรานะครับ มีเกมให้เลือกเล่นมากมายนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Royal casino อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะรีวิวเกมน้ำเต้าปูปลานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เขาบอกกันเลยนะครับคลิปไอ เกมนี้นะครับเกมนี้นะครับสามารถได้เงินจริงๆนะครับ ถ้าเราเอาชิปไปแลกนะครับ จะมีแอดมินรับแลกชิปนะครับ VIP 3 ขึ้นไปนะครับ สามารถส่งชิปขายชิปได้นะครับ 1 ล้านชิปได้ 100 บาทนะครับ แต่ขั้นต่ำนะครับ 2 ล้านชิปนะครับถึงจะแลกเป็นเงินได้นะครับ 200 บาทนะครับ VIP 1 นะครับ ก็เติมประมาณ 50 บาทนะครับ ถ้าใครไม่เติมต่อไปก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะเติมรัดเป็น VIP 3 เลยก็ได้นะครับ VIP 1 ก็เล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะอัพ VIP ให้เองนะครับ VIP ก็คือดูจากดาวด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับ ถ้าสีม่วงๆนี่คือโหลดเต็มนะครับ เต็ม100ก็สามารถอัพ VIP เองอัตโนมัติเลยนะครับ โอเค ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็มาที่เกมน้ำเต้าปูปลากันเลยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ โหลดฟรีนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ใต้คลิปเลยนะครับท่านผู้ชม เล่นง่ายนะครับ ก็เหมือนไฮโลนั่นแหละ ก็มีโต๊ดมีเต็งนะครับ ปกติมีคูณนะครับ อันนี้สกอร์นะครับ ด้านขวาคือสกอร์ ตอนที่เราออกปูเต้ากุ้งเนาะ ตอนนี้ผมจะลงเสือ เต้า ปลา เอา ถึงขีดจำกัดแล้ว เอาใหม่ เดี๋ยวลงโต๊ะด้วย ลงเสือเต้าปลานะครับ อันนี้จำกัดไม่รู้เท่าไหร่ น่าจะ100,000นะครับ มีจำกัด100,000เสือเต้าปลาไม่รู้จะถูกหรือเปล่า ได้เต้าตัวเดียวนะครับอันนี้ ดึงเนี่ย ก็เล่นง่ายนะครับอันนี้เล่นง่ายเหมือนกัน ปูเต้า ปลา ปูเต้าปลา ปลาเสือเต็งเสือ ไข่เต้า เต็มละ ก็เล่นง่ายนะครับท่านผู้ชมครับมันมีหลายห้องให้เลือกเล่นเลยนะครับ ก็สามารถเลือกเล่นได้ชิวๆนะครับโหลดมาเล่นชิวๆกันได้ไม่ซีเรียสนะครับ ออกปูเต้าจริงๆด้วย ได้นะครับอันนี้ผมได้ 110,000 บาท 110,000 ชิปสิ <laughs> ถ้าปูเต้าออก3ตาติด เดี๋ยวลงอีกแล้วกันปูเต้าเนี่ยปูเต้าปลาลงอีก ก็เล่นง่ายนะครับลงไปเลยนะครับ อันนี้มี 1,000 2,000 5,000 10,000 ชิปนะครับ เลือกลงได้ ที่จริงมันมีหลายห้องระดับห้องเยอะอยู่นะครับ ได้นะครับได้ 120,000 นะครับอันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับเล่นง่ายไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วเพราะว่ามันเล่นง่ายมากนะครับแถมได้ชิปจริงๆนะครับ ใครไม่เชื่อว่า แลกไม่ได้จริงๆก็แล้วแต่นะครับผมไม่ได้ห้ามความคิดของใครอยู่แล้วนะครับแต่ผมมีคลิปยืนยันนะครับ สามารถไปเลื่อนดูกันได้นะครับผมลงคลิปอยู่นะครับ ลงคลิปที่ แลกชิป นะครับสามารถเลื่อนดูได้นะครับวิธีแลกชิปถอนชิปอยู่นะครับ ปลากระไดปรูนะครับอันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง FUN GAME นะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ลงเล่นๆไปชิวๆนะครับ อยู่บ้านชิวๆก็โหลดมาเล่นได้นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกจากบ้านนะครับก็สามารถเล่นง่ายๆนะครับ โอเคนะครับดูกันว่าจะได้ไหมตอนนี้ เต้าเสือโอเคได้อยู่นะครับอันนี้ นี่ โอ้โหได้116,000นะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับคลิปนี้ก็มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ